โอ้โห
โอ้ สวยเนาะ
สวยมากเนาะ
ใช่นะคะ แล้วก็ใครบอกว่าแบบผ้าขาวม้าเอามาตัดทำให้สวยงามทำให้ทันสมัยไม่ได้เนี่ยเห็นแล้วนะ
อืม นะ
ทันสมัยมาก
ครับผม
แล้วก็น่าใส่มากๆนะคะ ไปอุดหนุนกันได้หรือว่าไปเจอที่ไหนที่เป็นผ้าไทยแล้วตัดเย็บสวยงามถูกใจเราอุดหนุนเถอะค่ะ
ใช่ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ
ใช่แล้วนะคะอ้าวมาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบที่ถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนวาระแห่งชาติเลย
อืม
ท่านนายกเนี่ยบอกว่าไม่รู้แหละจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นในระบบนอกระบบก็ต้องเข้าไปช่วยกันซึ่งท่านเองก็สั่งการให้ดำเนินการเรื่องนี้นะคะโดยเฉพาะการเปิดตลาดนัดแก้หนี้ถ้าใครหลายคนจำได้เนี่ยตอนที่ท่านลงพื้นที่ไปหลายจังหวัดแล้วก็บอกว่าเออทำไมไม่เปิดวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
เออที่สามารถทำให้เขามาเจอกันได้มากขึ้นเออนัดเจอกันเลยมาไกล่เกลี่ยกันก็เลยทำให้เกิดตลาดนัดหนี้นอกระบบเกิดขึ้นมาไกล่เกลี่ยกันในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่
อืม
สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาพร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศตอนนี้มีความคืบหน้าแล้วนะคะหลายจังหวัดจัดกิจกรรมต่อเนื่องมีทั้งลูกหนี้เจ้าหนี้นะมาเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแล้วจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
อืม ครับ
ไปดูที่แรกก่อนนะคะที่ปทุมธานีค่ะโดยนางสาวธนียาในพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีก็ร่วมกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ครั้งที่สามที่ว่าการอำเภอลำลูกกาภายในงานก็มีการออกบูธรับคำร้องจากเจ้าหนี้และลูกหนี้นอกระบบเพื่อให้คำปรึกษาและเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้มีธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและก็ธนาคารกรุงไทยมาให้คำแนะนำสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำรวมถึงสำนักงานแรงงานจังหวัดจัดหางานจังหวัดซึ่งที่มีตำแหน่งงานว่างเนี่ยมาเปิดลงทะเบียนหางานด้วย
อืม
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมาให้คำปรึกษาข้อกฎหมายนอกจากนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากตำรวจในการคุ้มครองความปลอดภัยของลูกหนี้ด้วยนะคะจังหวัดปทุมธานีเขาจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้เป็นประจำทุกเดือนมีจำนวนลูกหนี้นอกระบบนะคะลงทะเบียน สามพันสี่สิบสาม คนเจ้าหนี้ สองพันสองร้อยเก้าสิบ คนรวมมูลหนี้กว่า สองร้อยสามสิบ ล้านบาทซึ่งในเดือนเมษายนเขาจะไปจัดกิจกรรมที่หอประชุม หนึ่งร้อย ปีเมืองธัญบุรีอำเภอธัญบุรีเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นการเปิดตลาดนัดแก้หนี้นอกระบบเป็นประจำทุกเดือนครับ โดยเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น จัดเป็นครั้งที่สามครับ จัดที่หอประชุมอำเภอพรรณานิคม เป็นความร่วมมือของศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอำเภอพรรณานิคม และก็อำเภออากาศอำนวยนั่นแหละครับ โดยมีว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งใครบุตรครับ ท่านปลัดจังหวัดสกลนคร ในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบจังหวัดสกลนคร เดินทางไปเปิดงานนะครับ แล้วก็ไปดูการไกล่เกลี่ยหนี้ทั้งลูกหนี้เจ้าหนี้ในการเข้าสู่ระบบไกล่เกลี่ย มีทั้งฝ่ายปกครอง อัยการ ตำรวจ สถาบันทางการเงินของรัฐเข้ามาให้คำปรึกษาครับ ตลอดจนมีการส่งเสริมอาชีพ แล้วก็การจัดหาแหล่งเงินกู้ให้ด้วยไปฟังเสียงท่านปลัดจังหวัดสกลนครครับ
ในส่วนของการดำเนินการถ้า เรียกเชิญเจ้าหนี้ไม่มา อันนี้ก็คงจะต้องดำเนินการตามกระบวนการกฎหมายครับเรียกไม่มาเจรจาไม่ได้หรืออะไรต่างๆ ซึ่งซึ่งถือว่ามันทุกภาคส่วนคงต้องต้องให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ในส่วนของที่ไกล่เกลี่ยสำเร็จแล้วเนี่ย ได้ข้อยุติแล้ว ทางภาครัฐนะครับท่านท่านผู้ว่าเนี่ยได้ กระชับกำชับนะครับให้กับทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ต่อยอด เสริมอาชีพให้
สำหรับจังหวัดสกลนครนะครับ ข้อมูลณวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมามีลูกหนี้ลงทะเบียนแล้วครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ราย เจ้าหนี้ หนึ่งพันสามร้อยสี่ ราย รวมมูลหนี้กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ ไกล่เกลี่ยสำเร็จแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ราย รวมมูลหนี้การไกล่เกลี่ยสำเร็จประมาณ สิบสี่ ล้านบาทด้วยกันครับ
ไปดูที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะเขาจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ครั้งที่สามแล้วนะคะพิษณุโลกอุ่นใจไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังโดยมีนายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการนั้นไปร่วมกิจกรรมแล้วก็ไปเยี่ยมชมการเปิดรับลงทะเบียนลูกหนี้นอกระบบการไกล่เกลี่ยหนี้แล้วก็ตลาดแก้จนจากธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนี่แหละนะคะแล้วก็บริษัทสินเชื่อต่างๆและกองทุนเกษตรสำหรับเกษตรกรแล้วก็มีการลงทะเบียนหางานและงานที่รับไปทำที่บ้านได้นะคะนอกจากนี้เนี่ยที่นี่เขายังมีอัยการจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยุติธรรมจังหวัดมาให้คำปรึกษาข้อกฎหมายกับประชาชนด้วยส่วนยอดการลงทะเบียนหนี้นอกระบบที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะคะจนถึงปัจจุบันมีลูกหนี้รวม สองพันหกสิบเอ็ด รายเจ้าหนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ รายรวมมูลหนี้กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทมีลูกหนี้ที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแล้ว สามร้อยห้าสิบแปด รายไกล่เกลี่ยสำเร็จ สามร้อยเก้า รายโอ้โหไกล่เกลี่ยเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ
รวมมูลหนี้เดิมประมาณ สี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
อืม
นะก็จัดการกันไป
ครับ